แซ่บระเบิดปูไปรยานุ่งบิกินี่ไซส์จิ๋วโชว์หุ่นสับตาแตก ทำเอาแฟนๆตาลุกวาวอีกแล้วค่ะเมื่อนางเอกสาวปูไปรยาลุนเบิร์กขอเปิดโหมดเซ็กซี่จัดเต็มด้วยคอลเลกชันชุดบิกินี่เซ็ตใหม่ด้วยท่วงท่าสุดสับทำเอาทะเลลุกเป็นไฟเลยทีเดียวล่าสุดเจ้าตัวออกมาโชว์ความเซ็กซี่จนไอจีลุกเป็นไฟกับบิกินี่ตัวจิ๋วอวดหุ่นแซ่บสะท้านค่ะตามแบบฉบับของสาวหุ่นสับท่าโพสแบบมืออาชีพเผยให้เห็นสรีระสุดเผ็ดทั้งอกเอวสะโพกมาเต็มมองมุมไหนก็จึ้งทุกองศาจนไม่อยากจะละสายตาบอกเลยว่าเป๊ะปังเต็มสิบไม่หักจนเพื่อนๆและแฟนคลับแห่เข้ามากดไลค์ไฟลุกรวมถึงคอมเมนต์สนั่นไอจีเลยทีเดียวค่ะ